สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะ เรียนศิลปะกับมิวชิราช่วงซัมเมอร์ เราจะใช้ดินสอเนี่ยวาดบนกระดาษเป็นรูปวงกลมเบาๆมือนะคะ วาดให้ใหญ่ประมาณ เอาสามนิ้วมือวางนะคะ สักประมาณ สามสี่ วงแล้วแต่นักเรียนนะคะ พอได้รูปวงกลมแล้วเนี่ย เราก็จะฝึกระบายสีน้ำให้เป็นรูปวงกลม โดยคุณครูจะให้นักเรียนผสมสีนะคะ เอาพู่กัน พู่กันเบอร์ใหญ่นะคะ เบอร์สิบสองเนี่ย จุ่มน้ำ แล้วก็เอามาหยดลงไปบนสีนะคะ จากนั้นใช้ปลายพู่กันค่อยๆ เขี่ยสีให้มันแตกอย่างนี้นะคะ ผสมไป อันนี้คือสีแดงนะคะ ต้องเกลี่ยจนกระทั่งสีมันละลายผสมไปกับน้ำนะคะ อย่าให้สีเหลือเป็นก้อน นี้นะคะ จากนั้นก็ปาดปลายพู่กันเพื่อให้สีมันตกเข้าไปในจานสี ถ้าพู่กันยังเลอะอยู่ให้ล้างพู่กัน ล้างพู่กันที่แก้วล้างนะคะ เวลาล้างพู่กันก็คือ หมุนหมุนหมุนพู่กันอย่างนี้ในแก้วนะคะ แล้วปาดปลายพู่กันนะคะ จากนั้นมาเอาน้ำใสๆเนี่ยที่สะอาดเนี่ยนะคะ มาผสมสีส้ม ปาดปลายพู่กัน ให้น้ำมันหยดเข้าไป ไม่ต้องมาก ปริมาณเท่านี้ประมาณนี้นะคะ สักประมาณ สองสาม ครั้ง แล้วค่อยๆเกลี่ยให้สีมันละลายเข้ากันกับน้ำนี่นะคะ ถ้าสีเป็นเนื้ออย่างนี้ติดปลายพู่กันนี้ยังใช้ไม่ได้นะคะ ต้องให้สีละลายเข้ากันกับน้ำไปเลยถ้ายังติดปลายพู่กันอยู่ยกขึ้นมาดูจะเห็นนะคะ อ่ะ อันนี้เท่ากับละลายหมดแล้ว เข้ากันแล้วดีแล้วนะคะ ปาดปลายพู่กันเข้ากับจานสี เพื่อให้สีมันตกลงไปในหลุมของจานสีนะคะ ไม่งั้นเราจะทิ้งสีไปเยอะเลย อ่ะ สีที่เหลือที่ปลายพู่กันเราก็ไปล้างที่แก้วน้ำสกปรกอีกครั้งหนึ่ง อันนี้ถือว่าเป็นแก้วสำหรับล้างพู่กัน คนคนคนไปนะคะ คนให้ขนแปรงของขนของพู่กันเนี่ยแตะที่ก้นของแก้วเลยนะคะ แล้วก็ปาดปลายพู่กันอย่างนี้นะคะ จากนั้นผสมสีเหลือง เอาน้ำมาหยดใส่เหมือนเดิมค่ะ น้ำมาหยดใส่สักสองสามหยดนะคะ ปริมาณเท่าๆนี้นะคะ จากนั้นใช้ปลายพู่กันค่อยๆผสมให้สีมันละลายเข้ากันกับน้ำแล้วก็ปาดปลายพู่กันอย่างนี้กับขอบจานสีนี่เอากันขูดเข้ากับขอบจานสีอย่างนี้นะคะ เพื่อให้สีมันไหลลงไปเข้ากันอยู่ที่จานสี เราเตรียมสีแดง สีส้ม สีเหลืองไว้พร้อมแล้ว ล้างพู่กันนะคะ ทุกครั้งที่เราจะเปลี่ยนสีเราต้องล้างพู่กันให้สะอาดนะคะ ทางที่ดีเราควรที่จะมีทิชชู่หรือผ้าแห้งเช็ดพู่กันอีกก็จะดีนะคะ อ่ะ คราวนี้วันนี้เราจะระบายแบบเปียกบนแห้ง โดยที่พื้นเนี่ยยังไม่ลงน้ำนะคะ เอาพู่กันมาจุ่มที่สีแดงก่อนนะ เอาเบอร์สิบสองเลยก็ได้ แต่ถ้าเด็กๆอาจจะอยากจะเบอร์เล็กๆก็ได้นะคะ อ่ะ นิดลองทำเบอร์เล็กๆให้ดู เป็นพู่กันเบอร์เล็กเบอร์แปดก่อนนะคะ จุ่มสีเบอร์แปดเบอร์หกเบอร์อะไรก็ได้เล็กๆที่หนูมีอยู่นะคะ เปลี่ยนพู่กันแล้วนะ จับพู่กันสั้นประมาณนี้ ถ้าจับแบบนี้เรียกว่าจับยาวๆ ถ้าจับอย่างนี้เรียกว่าจับสั้นๆ จับมาประมาณประมาณเหล็กนะคะ นี่นะ แต้มสีไป แล้วก็นำมาเล็งให้ดีๆนะคะ วาดตามรอยดินสอเลยปึ๊บ เล็งดีๆ หนึ่ง ซ้ายแล้วมาขวา สอง นะคะ ประมาณนี้นะ แล้วก็มาแต้มสีอีก ถ้าสีไม่พอ อย่าช้านะคะ อ่ะ วาดปึ๊บ คราวนี้เราต้องใช้น้ำช่วยนะคะ เอาพู่กันเนี่ยจุ่มน้ำสะอาดนะคะ แล้วเอาน้ำเนี่ยมาช่วยหล่อให้สีเนี่ยมันไหลตามกันนะคะ แต่ที่สำคัญคือต้องระบายให้มันเชื่อมต่อกันนะ แต้มน้ำมาอีก ระบาย นี่นะ อ่า ล้างพู่กัน พอต้องการจะไปจุ่มที่สีส้ม เอาสีส้มมาระบายต่อ จับพู่กันสั้นๆ อ่ะ เว้นพื้น เว้นตรงนี้ไว้นิดนึง เพื่อที่จะเป็นเงา สีส้มระบายต่อ นะคะ ล้างพู่กัน ตามด้วยสีเหลือง แต้มสีเหลืองพอประมาณนะ แล้วก็เอาไประบายตรงพื้นที่ว่างๆ สีส้มมันจะซึมมา โดนสีเหลืองบ้างก็ไม่เป็นไรนะคะ เนี่ย ตรงที่เราเว้นไว้ก็คือเว้นขาวไว้เพื่อ ให้ดูเหมือนมีแสงมาสะท้อนมากระทบ อย่างเงี้ย นะคะ เราก็อาจจะเอาสีเหลืองมาแต้มๆนิดๆอย่างเงี้ย หลักการของแสงและเงานะคะ อ่ะ ล้างพู่กัน ทำใบที่สองต่อ นะคะ ล้างและปาดด้วยนะ ปาดปลายพู่กันอย่างนี้ ทำใบที่สองต่อ ทำลูกที่สองต่อ เอาสีแดงลง อันนี้อาจจะเป็นลูกอะไร มะเขือเทศ นะคะ ทำแบบเดิม ปึ๊บ พยายามเลี้ยงให้มัน อยู่ในกรอบเส้นนะคะ แล้วก็แต้มน้ำ เอาน้ำมาหล่อมัน ตามด้วยสีส้ม เว้นตรงนี้นิดนึง ให้เป็นเหมือนแสงมากระทบ ตามด้วยสีเหลือง ถ้าเราไม่ล้างพู่กันสีเหลืองจะผสมกับสีส้มไปเลย นะ แต่มันผสมกันก็ไม่เป็นไร เพราะ เราตั้งใจที่จะให้มันมีการผสมกันอยู่แล้ว เห็นไหมคะ ก็จะมีสีเหลืองมาผสม นี้นะ ลูกที่สอง แล้วก็ล้างพู่กัน ทำลูกที่สามที่สี่ต่อต่อไปเรื่อยๆนะคะ อย่างนี้นะ เป็นการฝึกวาดวงกลมให้มี น้ำหนักนะคะ เอาแค่นี้ก่อนนะ ทำแบบนี้ให้ได้ก่อน ส่วนการลงรายละเอียดอื่นๆ เดี๋ยวรอให้มันแห้งแล้วเราค่อยมาแต่งเติมต่อนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ